ในคลิปนี้นะครับอินาซึมะอีเลเว่นในตำนาน รวมท่าประสานในตำนานของไลมงอีเลเว่นในตำนานอย่างที่ทุกคนขอมานะครับท่าในตำนานของไลมงอีเลเว่นนะครับในคลิปนี้ทุกคนจะได้เห็นมาแนะนำก่อนโซเมโอกะกองหน้าโกนจิชุยะกองหน้าฟุบุคิอาซึยะเล่นกองหน้ากองกลางก็จะเป็นคิโดยูโตะเอนโดมามุรุอิจิโนเซะกองหลังก็จะเป็นคาเซมารุนะครับคาเบยาม่าโดมอนครับผู้รักษาประตูขอเป็นฮาจิมุไคนะครับเอามาแทนเอนโดนะครับเพราะว่าเอนโดไปเล่นกลางหรือในตำแหน่งลิเบโร่นั่นเองนะครับไปครับไปเลือกด่านก็ด่านนี้ไปเลยครับลุยครับ นกหวีดเป่าเริ่มเกมนะครับในคลิปนี้นะครับผมเลือกเป็นท่าประสานในตำนานในฉบับของไลมงอีเลเว่นในตำนานนะครับหรืออินาซึมะอีเลเว่นในตำนานนั่นเองครับเป็นท่าประสานที่แบบ เป็นยุคของคุณตาเอนโดคุมทีมอะไรประมาณนี้นะครับพวกท่ามหาสนีต่างๆนะหลายท่าเลยแล้วก็เป็นท่าที่ผมคิดว่าตำนานไลมงจริงๆก็น่าจะเป็นพวกไตรเปกัสซัส ไวเบิร์นบิสซาดหรือว่ามังกรสลาตันอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราประเดิมด้วยท่านี้ก่อนแล้วกันมา จัดไปท่านี้เลย ฟูบุคิอาซึยะนะครับยิงคู่กับโซเมโอการิวโกไวเวิร์น บีซาด เอาไปกินซะ ผู้รักษาประตูที่เรามาแข่งด้วยนะครับก็จะเป็นอาเกนดานะครับ Legend Japan นะครับกำแพงไร้ขอบเขตที่แท้จริงนะครับไม่ได้แข่งกับทีมนี้มานานมาก โอ้โหเหมือนเดิมเลยเว้ย เกนดายังใช้กำแพงไร้ขอบเขตได้ดีจริงๆนะครับบอมอยู่ที่สกุนุมะโอ้โหเสียบไม่ทันนะคาเบมาเสียบมาสวยมาคาเบมาช้านะครับตอนนี้เราจะยิงเป็นท่าประสานในตำนานของโรงเรียนไลมงนะครับ มาสวยยิงคู่กันไปเลย3คนนะครับ เหยียบขึ้นมาเลยครับจัดไปจัดไป นี่แน่ลูกเตะมหาสนีบาทฟาดพิภพย่า เป็นท่าที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะฮะเป็นท่าประสานระหว่างอัศนีบาทฟาดพิภพกับลูกเตะมหาอัศนีนะครับ ปะทะกับกำแพงไร้ขอบเขตโอ้โห ผ่านกำแพงไร้ขอบเขตไปไม่ได้ครับกำแพงไร้ขอบเขตยังหนึบอยู่ โอเคโดมอนสวยมากำแพงไร้ขอบเขตอะถ้าตามในอนิเมะหรือในเกมอะไรก็ตามนะครับน่าจะใช้ท่าของคิโดแต่ว่า โนจิมงมาเสียบไว้ก่อนเนาะ เราจะไม่ใช้คิโดแบบว่าป้องกันลูกเอาไว้นะครับมันเปลืองท่านะครับมาโดมอนเอาคืนมาได้อยู่แล้วมา Volcano Cut สวยแมกมารู้จักไหมดีงามมาอยู่ที่คิโดยูโตะชาร์จนะครับชาร์จรอนะครับลูกยิงนี้นะครับคิโดโคเอนจิแล้วก็เอโดมามุรุนะครับ3คนระวังด้วย โอเค ลูกแต่นี้ก็เป็นแบบว่าสุดยอดในตำนานนะครับ เอาไปกินซะเกนดะ อัศนี ทะลวงพบย่าภาษาอังกฤษก็คืออินาซึมะเบรกนั่นเองนะครับ ถ้าเรียกง่ายๆก็อัศนีทะลวงภพนะครับเรียกแบบไหนก็ง่ายเหมือนกันนะครับ น่าจะเข้านะครับ เรียบร้อยโอ้โห มันก็โอเคนะครับสำหรับท่านี้แรงนะทำลายกำแพงไร้ขอบเขตที่แท้จริงได้นะครับท่านี้ก็ใช้ทำลายไอ้กำแพงไร้ขอบเขตเนาะ มาต่อกันเลยดีกว่าครับท่ายังมีอีกเยอะครับที่ต้องใช้เยอะมากๆครับจะทำให้น้องๆได้เห็นนะครับผู้ชมทุกคนจะต้องได้เห็นนะครับท่าในตำนานของไลมงนะครับตอนนี้สกินุมะชาร์จนะครับน่าจะยิงท่าประสานมาแล้วท่าประสานนะครับ นี่สามเหลี่ยมสามประสานฉบับปรับปรุงใช่ไหม ท่าของไอ้สามพี่น้องมุกตะใช่ไหม มาแล้วสามเหลี่ยมสามประสานฉบับปรับปรุงไม่เป็นไรครับทาจิมุไคของเราค่อนข้างที่จะหนึบพอสมควรนะครับจากที่เล่นมา ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีท่านี้ นี่ หัดจอมมาร ย่า เรียบร้อยรับได้ดี งดงามไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับทาจิมุไคบอลมาอยู่ที่คาเบยาม่าอีกครั้งหนึ่งและจะยิงเป็นอัศนีบาตฟาดพิภพนะครับคาเบยาม่ากับโกนจินะลูกนี้ขึ้นสูงมากก็ไม่ได้ครับยิงเลยแล้วกันนะ ขึ้นสูงมากเดี๋ยวคองหลังแม่งแตก นี่แน่อัศนีบาตฟาดพิภพย่า โคตรเท่ครับสายฟ้าไปแล้วไกลไปเปล่าเรียบร้อยครับ งดงามจริงๆเกนดาทีพีหมดเนาะ ถ้า TP มันหมดแบบนี้เราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรแล้วนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่าบอมอยู่ที่ซากาตะนะครับซากาตะ มาแล้วเอาคีสลาตันฉบับก๊อปปี้นะครับฉบับที่แบบกากสุดๆนะครับทาจิบุไคแล้วก็มีท่าในตำนานของไลโมเหมือนกันนะครับเป็นท่านี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ว้า ฮันเทวะย่า แบบสวยๆชิวๆเรียบร้อยต้องแบบนี้ทาจิบุไคทำได้ดีมาก ส่งบอลไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ยังจะมีท่านี้ด้วยครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับท่านี้โอ้โหเดี๋ยว ต้องใช้คาเซมารุยิงนะครับเป็นลูกยิงระหว่างคาเซมารุกับโกนจิชูยะนะโอ้โห ระวังด้วยดิใจเย็นใจเย็น โอเคมาบอลกลับไปอยู่ที่คาเซมารุชาร์จรอครับรอโกนจิวิ่งเข้ามานะครับโกนจิน่าจะเหนื่อยจัดนะครับในคลิปนี้เพราะว่าเตะท่าประสานบ่อยมากๆเลยมาจัดไป รับนี่ไป โดดขึ้นไปเฮ้ย แล้วมันเพิงพญาไก่เล่นลม นี่ลูกยิงแห่งไก่ไก่เปลวเพลิงเป็นลูกยิงนี้คือแบบลูกยิงนี้ยิ่งไกลก็ยิ่งแรงนะครับ แต่จากประสบการณ์ที่เล่นมาก็คือยิงไม่เข้าเลยครับสวยเรียบร้อยไม่เข้าตามสเต็ปนะครับปุ๊บเพียบมันมาดิไป อาซึยะ เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าสโนว์แองเจิลสวย มันต้องแบบนี้ทำได้ดีมากเอาเฮ้ยเดี๋ยวยังเหลือเป็นมังกรสลาตันนะครับมังกรสลาตันกับไตรเปกัสซัสนะครับหรือไตรอาชาสวรรค์นั่นเองนะกับลูกเตะมหาสนีเนาะเอนโดยิงคู่กับโกนจิเรียบร้อยไป ทุกคนจะต้องได้เห็นท่าในตำนาน ลูกเตะมหาสนี ไป เรียบร้อยกินด่าทีพีหมดนะครับ เราเน้นยิงให้เห็นท่านะครับผลสกอร์ช่างมันนะ จะแพ้หรือชนะช่างมันนะครับตอนนี้ ก็คือให้ทำให้ทุกคนได้เห็นท่าประสานในตำนานทุกท่าแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับในคลิปนี้เนาะมาบอลมาอยู่ที่สเมลกาลิโกสเมลกาลิโกชาร์จสเมลกาลิโกชาร์จมาที่โกจิสวยเรียบร้อยเกนดานี่ขิดชิบหายแล้วครับตอนนี้ มังกร สลาตันไปซาโกนจิย่าไปแล้วมังกรสลาตัน นี่คือต้นฉบับเลยนะครับต้นฉบับของไลมงยุคนี้เลยนะครับท่าประสานท่าแรกเลยนะ ของยุคเอนโดเนาะ เป็นลูกยิงที่เท่มากๆเลยนะครับมาต่อ เฮ้ยบอลมา ฉันจะยิงอีกเรายังเหลือไตรเพกาซัสนะครับที่เรายังไม่ได้ยิงนะครับไตรอาชาสวรรค์อ้าวไอหมอนี่ยิงอะไร อ๋อ ลูกเตะสะท้อนมายานะครับลูกนี้เป็นลูกยิงของทีมเตวุสึนะ ชิวๆไปสำหรับทาจิมุไคมา จัดไปครับท่าในตำนานเหมือนกันนะครับท่านี้นะครับคุณตาเอนโดเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ย่า หัดมารสยบฟ้าย่า สวย ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับทาจิมุไคเล่นได้ดีมากวิโดมอนโดนสกัดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาบอลมาโอ้โหไม่ทันว่ะไอหมอนี่ยิงก่อนนะครับไอกอริลล่ายักษ์นะครับกาลิเมเดโพตอนนะครับ มา จากทีมของเดซามนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับว่าชื่อทีมอะไรนะครับเป็นทีมโรงเรียนเอเรียเนาะมาเฮ้ย หัดมารสยบฟ้าฉบับเชอจีมุไค งดงามมากมันต้องแบบนี้นะจิมุไคคุง เราจะไม่สนผลสกอร์นะครับแต่เราจะพยายามไม่เสียประตูนะครับเนาะเล่นยังไงให้ไม่แพ้เราก็ต้องเล่นให้แบบเต็มที่เนาะบอลกลับอยู่ที่จิโนเซะนะครับผู้ยิงไม่เคยเข้า จากคลิปที่แล้วครับเป็นวิหกเพลิงนะครับยังยิงไม่เข้าเฮ้ยไปไหนวะ เอนโดกับโดมอนไปไหนไตอาชาสวรรค์นี่น่าจะกากกว่าวิหกเพลิงใช่ไหมลองดูครับอาจจะเข้าก็ได้วิ่งตัดที่ลูกบอล กระโดดขึ้นไป แล้วถีบบอลลงมาไตรอาชาสวรรค์ ท่านี้เราเห็นได้ไม่กี่ครั้งเองเนาะ จากที่จำได้นะก็คือแบบตั้งแต่ที่มันพัฒนาเป็นวิหกเพลิงท่านี้ก็ไม่ได้เห็นอีกเลยนะครับ ไม่สามารถทำลายกำแพงไร้ขอบเขตไปได้นะครับ ถ้าท่าอากาศขนาดนี้มันจะยิงเข้าไหมล่ะบอลกลับมาอยู่ที่สกินุมะอีกแล้วเสียบไม่โดนนะครับสกินุมะพิ้วนะค่อนข้างที่จะพิ้วนะครับกัปตันนีโอเจแปนอย่าบอกนะว่ามาอีกแล้ว กลัวซะที่ไหนล่ะไก่แค่สามเหลี่ยมสามประสานเนี่ย มา โอ้โหทำไมมันท่ามเยอะแบบนี้ฮะ กว่าจะยิงได้แต่ละครั้งนี่ทำไมมันลีลาแบบนี้ครับมา double Z อะไรสามเหลี่ยมปามประสานอะไรเจอนี่หน่อยนี่แหละท่าต้นฉบับของผม ย่า หัด จอมาน งดงามทาจิมุไคทำได้ดีครับ ไปส่งบอลไปครับตอนนี้เวลาในครึ่งแรกจะหมดแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดเวลาแล้ว โอเคครับนกหวีดเป่าหมดเวลาในครึ่งแรกนะครับผลสกอร์ตอนนี้นะครับเรานำนีโอเจแปนมา4-0จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครับไปลุยต่อที่ครึ่งหลังครับมาลุยต่อที่ครึ่งหลังครับนกหวีดเป่าเริ่มเกมมา เราเปิดไฟแล้วครับบอมอยู่ที่ฟูจิตรงกับไอคิโดเราจะทำลายกำแพงไร้ขอบเขตให้ได้ มันต้องใช้ท่านี้ครับน้องๆจำมาไว้นะครับการที่จะทำลายกำแพงไร้ขอบเขตได้จะต้องใช้ท่านี้ ไปกันเถอะพวกเรา เตะบอลขึ้นไปก่อให้เกิดสายฟ้า ย่าสวยอุ้ยย่า อัศนีทะลวงครบ ย่า ต้องเข้าแล้วลูกนี้ต้องเข้าแล้วลูกนี้อย่าทำให้ผิดหวังนะนี่ถ้าผิดหวังนี่คือแบบอายเลยนะอุตส่าห์อวยนะครับ สวยงาม มันต้องแบบนี้ดิวะโอ้โหรู้สึกว่าคลิปนี้เราจะยิงเยอะนะ มันก็ต้องเยอะอยู่แล้วแหละครับก็คือแบบโอ้โหก็ลูกยิงมันเยอะซะขนาดนี้นะครับมาบอมอยู่ที่สกตานะครับมันยิงมาอีกแล้วครับเป็นอาคีสลาตันฉบับก๊อปปี้สุดกากนะครับ สำหรับทาจิมุไคแล้วแค่นี้มันชิวๆ ใช้ท่าหนึ่งนั่นแหละหรือรับด้วยมือท่าหนึ่งแล้วกันมาเพื่อแบบว่าไม่ดูถูกคู่ต่อสู้เนาะนี่แน่ หัตถ์เทวาของคุณตาเอนโด ทำได้ดีมากทาจิมุไคคุงไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับแต่ TP หมดแล้วเสี่ยงสุดๆเลยนะครับเราอาจจะเสียประตูก็ได้นะ ถ้าเราจะเสียประตูเราก็ต้องยิงต่อไป ระวังด้วยโอ้โหกวนจิ TP แทบหมดแล้วเหลือแค่28 TP เองเอาชิบหายแล้วไอ้หมอนี่ มาแล้วโอคารุโตะนะครับ นี่ไอ้นี่ก็คือนักเตะจากทีมโอคารุโตะนะครับไอ้ทีมจงหยุดอะมาแล้วครับอาสโตรเบก จะใช้ท่า1หรือท่า2รับดีวะท่า2นี่รับได้แน่ๆลองท่า1แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัด TP นะครับถ้ารับได้นะแต่ถ้ารับไม่ได้นี่คือขิดสุดๆเอาหน่อยเดจิวุไค โอ้โหอะไรวะ โดนตีไข่แตกจนได้ครับ น่าเสียดายจริงๆครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโดนตีไข่แตกไปแค่ลูกเดียวเองมะบอลมาอยู่ที่ฟูบุคิอาสึยะมารอสมโอกาสวิ่งมานะครับยิงไปเด็กครับรออะไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานครับแทบจะไม่ได้เห็นเลยนะครับยิงกี่ครั้งครับ 3-4 ครั้งเท่านั้นเอง ไวเบิร์นบีซาด ลูกยิงระหว่างสมโอกาสและฟูบุคิอาสึยะนะครับไวเบิร์นแคทบวกกับอิทโนบิซาดนะครับก่อให้เกิดไวเบิร์นบิซาด ทำลายท่านี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับสมแล้วจริงๆนะครับกำแพงไร้ขอบเขตนะครับมันสุดยอดจริงๆนะครับ ความมหาศาลของกำแพงนะสุดยอดจริงๆเฮ้ยเอาเฮ้ยบอลมานี่โอ้โหแย่งมาไม่ได้บอลมาอยู่ที่จิโมงว่ะเอาไปแล้วแม่งยิงแบบยิงแหลกแล้วครับตอนนี้มันรู้แล้วครับว่าทาจิโมไคของเรา TP หมดนะ มันก็จะได้เปรียบแล้วครับถ้า TP ของเราหมดเนาะโอเคครับถ้ามาพอดีจัดไป คุณเอนโดดูซะคุณเอนโดนี่คือท่าของคุณตาของคุณ หัตเทวะ ไหวไหมเรียบร้อยสวยงามไม่ไหวก็แปลกแล้วครับถ้าไอ้รัวกระสุนมีค่ามันกากขนาดนั้น ผมอยู่ที่คัมเบมาโอ้โหโดนแย่งว่ะ นี่มันอะไร อ๋อท่าของกองหลังทีมเซลสื่อนะครับท่าจะคล้ายๆกับฝ่าเท้าซูเปอร์เหยียบนะครับแต่ไม่ใช่นะคล้ายๆกันเฉยๆเนาะเอนโดเสียบโอ้โหเสียบโดนนะครับแต่เสียบช้าไประวังสกินุมะนะโอเคเอนโดไปชาร์จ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 ลูกเตะมหาสนีต้องมาครับในจังหวะนี้ คนที่มาเร็วๆเอนโดริเบโรมาแล้วมาแล้วมาแล้วเลี้ยงบอลแบบมีสไตล์อย่ามาเจ้าแจ๊ะ ลุยกันเลยโอ้ ลูกเตะมหาสนียา เรียบร้อยเกนดางัดอะไรอ่ะโอ้ไก่แค่ม่านพลังขั้นธรรมดานะครับกากสุดๆสวย มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้เว้ย งดงาม แปะมือทีมาโอ้โหตอนนี้เรา6ประตูแล้วครับอย่างว่านะครับเรามีท่ายิงเยอะครับลูกยิงประสานนี่มันก็แรงกว่ายิงแบบเดี่ยวๆใช่ไหมล่ะโอ้ยเดี๋ยวไม่ทันกาเบยาม่าเดี๋ยวไม่ทันโหเดี๋ยวดิอย่างนี้ มาแล้วอากิสลาตานจะเปิดท่าทันปะวะคาเบยาม่าเอาหน่อยคาเบยาม่าโอ้โหเปิดท่าไม่ทันครับแต่ทาจิบุไคก็ยังเหลือฮัตเทวะอยู่นะครับ ไม่แย่ครับไม่แย่ขนาดนั้นนะ ย่า ฮัตเทวะ ยุย รับเอาไว้งดงามทาจิบุไคทำได้ดี TP ก็หมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังแบบดื้อดึงนะครับทาจิบุไคทำได้ดีมาก เอาบอลมาเอาบอลมาโอ้โหแม่งส่งบอลกันดีมากครับ ในครึ่งหลังแม่งส่งบอลกันดีมาก โอเคโอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วส่งบอลก่อนครับเราก็ส่งนี่โอ้โหเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรวะ เดี๋ยวได้เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวยากมากเอาบอลมาเอาบอลมาเฮ้ยไกลไปแล้วไกลไปแล้วโอเคครับเสียบได้ดีครับเบียมา เกือบไปแล้วนะครับเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรเฮ้ยไกลไปแล้วไกลไปแล้วสกิรุมะจะใกล้ไปแล้วสกิรุมะโอ้โห my god เรียบร้อย ไกลเกินไปมาแล้วนะครับลูกยิงของ F4DT นะครับแต่สกิยุมะยิงนะครับเป็นบัญญัติเทวะนะครับฉบับปรับปรุง แรงขึ้นกว่าเดิมมากนะครับเราใช้ได้แค่หัดเทวะ ก็ต้องสู้วะ นี่รับไม่ได้ก็ต้องรับ หัดเทวะ โอ้โห เกือกเลยนะครับโดนไปแล้ว2เม็ดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับโดนไปแค่2ลูกเท่านั้นเองเรายังนำอยู่นะครับเวลายังเหลือประมาณ22นาทีเวลาในเกมเรายังยิงได้เยอะมาไตรอาจารย์สวรรค์ดีไหมหรือไอ้ลำบำเพิงนี่วะโกนจิท่าจะมาไหมครับเดี๋ยวลองดูนะ ถ้ามายัง TP โกนจิไหวหรือยังนะครับ น่าจะไหวนะมาแล้วไหวแล้วครับมาสวยจัดไปครับท่านี้ เฮ้ยเตะบอลขึ้นไป ไปเลยระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม ท่าไก่ไงก็เพราะมันเป็นท่าไก่แบบนี้นะมันก็เลยยิงไม่เคยเข้าเลยโอ้โหมาอีกแล้วกำแพงไร้ขอบเขต มันทำยังไงให้ TP มันขึ้นไวขนาดนั้นวะ โอ้โหแม่งเซฟลูกนี้เอาไว้ได้นะครับ TP ของเกนดาเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับเหลือ56โอเคอิจิโนเซเอาบอลมา เฟมแดน เอาบอลมาเอ้ยสวยงาม เป็นไงโดนไฟเผาแล้วรู้สึกยังไงบ้างสกินุมะคุง คาเบยาม่าจะยิงท่าไอ้นั่นได้ไหมวะว่าเตะมหาสนีบาตฟาดพิภพนะกับโกวันจิแล้วก็เอนโด โอ้โหเพิ่งเปิดไฟเองนะเว้ยกูเพิ่งเปิดไฟเองนะเพื่อน โอ้โหโดนซะแล้ว สไลด์สังหารนี่เกลียดมากเลย เล่นเกมไหนก็เจอเว้ยในเกมนั้นก็เจอใน Inazuma Eleven NDS นะครับภาคหนึ่งอ่ะโอ้โหแม่งเจอบ่อยมาก ยิ่งก่อนหน้านี้แข่งกับทีมเทโกคุในคลิปเมื่อวานใช่ปะโหดสัตว์ แม่งสไลด์แบบโหมสไลด์เยอะเกิน อ่ะผมลืมนะ ยังไงก็ต้องขอฝากผลงานอื่นๆเอาไว้ด้วยนะครับจริงๆเกมนี้มันก็เริ่มเหมือนแบบ ไม่มีคนดูแล้วอ่ะแต่ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะมีคนอยากดูผมก็ทำนะจะพยายามทำก็สู้ต่อไปอ่ะแต่ว่าถ้าถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็ ถ้ามันเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมากลับมาที่เกมนะเวลาจะหมดแล้วเหลือประมาณ30วินาทีเวลาในเกมนะครับตอนนี้ เราจะยิงลูกเตะมหาสนีบาทฟาดพิภพนะแต่โกนจีทีพีหมดว่ะน่าจะได้น่าจะไม่ได้ยิงแล้วอ่ะโอ้โหกวนจีโอ้ยคาเมยาม่าโดน เฮ้ยใจเย็นอ้าวชิบหายแล้วสกินุมะมาแล้วสกินุมะมาแล้ว คาเมยาม่าวิ่งไปดักหน้าเปิดท่ารอ คาเมยาม่ายืนดักสวย ไก่แค่กำแพงไรเอ้ยไม่ใช่กำแพงเนี่ยไออะไรนะสามเหลี่ยมสามประสานฉบับปรับปรุงนะครับเดี๋ยวต้องเจอกำแพงแอตแลนติก มา รู้จักไหมกำแพงแอตแลนติกอะ รู้จักแอตแลนติกไหมสวย เอาหน่อยอุ้ย นี่กำแพงแอตแลนติก ย่อ การเอาไว้ได้ไหมโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ กำแพงแอตแลนติก นกหวีดเป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมท่าประสานในตำนานของไล่มงนะครับชนะนีโอเจแปนมาได้นะครับผลสกอร์ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับคลิปนี้ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ